ใช่ค่ะ พบกับช่อง Mydear and เหมยทีวีนะคะ วันนี้เดียก็จะมา แคสเกมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แต่มันไม่ธรรมดาเป็นเกมเป็นกุลังกุตังวิ่งไล่นะคะ ออก จอกออกบอลเลยบอลกันเลยแม้แต่อิสมออาร์มแม้แต่นักเจมันดีไปเลยบลาบลาเฮ จะได้ยินแต่เสียงเพลง แบล๊คพิ้ง นะคะ เพราะว่าพี่ Mydear เปิดเพลง แบล๊คพิ้ง นะคะ อ่ะ โอเค เพย์ค่ะ กดเพย์เลยค่ะ แล้วก็เริ่มเลยนะคะ ถ้าตายเราก็จะเริ่มใหม่ ชึบไม่ตายนะคะ โอ้เงิน ช่วยด้วยกูลังกูตังไล่จ้า เอาใหม่ค่ะ เย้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  ตืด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 รับปะพอปะพอปะพอ ใครแฟนคลับโรเซ่นะคะ บอกได้เลยใครแฟนคลับโรเซ่ ทางนี้จ้าคนชอบโรเซ่นะคะพี่เดียชอบโรเซ่แบล็คพิงค์มาก เพราะว่าโรเซ่แบล็คพิงค์สวยค่ะ อ้าวทุกคน ทำไมจบเร็วจัง คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย